สิอ่อมใส่อ่อนเนื้อเสือใส่ดอกหอมจ้า
โอ้โหเนื้อเสืองามคักเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม
ซอยบางๆจังสิได้ยำง่ายๆ
แม่นมื้อนี้เอาขมอำลำเด้อแม่เด้อ
อำลำบ่
อ่า
ได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้
โอ้ใส่ขี้เพี้ย
งามงามจะใส่อ่อนบางคนก็ก้อยเด้อจ้ะเศร้าๆลูกค้าสั่งก้อยใส่อ่อนดีดีจะแซ่บ
นี่ต้นหอม
จะมา ซอยต้นหอมจ้ะเตรียมไว้
อันนี้เขาเอิ้นหอมไอ้นั่นเนาะ
ดอกหอมจ้ะดอกหอม
ดอกหอม
จ้ะ
รสชาติเพิ่นสิออกหวานๆนะครับผมเวลาเรา
จ้ะออกหวาน
อ่อมบ่ว่าอ่อมใส่ปลาใส่หยังแซ่บเบิด
สำหรับเครื่องปรุงเขาก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะกับพริกเขาก็ตำไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ
น้ำเดือดแล้วน้ำซุปเราครับผม
น้ำซุปเขาก็เอาน้ำต้มคือเก่าละจ้า
ครับเอา
น้ำเดือดละข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงจ้า
แบบ อ่ะพริกที่เราตำไว้นะแม่เนาะ
จ้า
ความนัวความนัวมาเลย
ปรุงไปเลยจ้า มา
อ้าวใส่ลงไปเลยทั้งเนื้อเสือทั้งใส่เลยบ่แม่พร้อมกันเลยบ่โอ้
เอ้ ย จ้า เฮ็ดแข็งๆข้นๆจักหน่อยจ้ะแล้วก็น้ำปลาใส่ไปก่อนนี่กำลังสุกแล้วไป
เฮาก็สิเน้นความหวานของดอกหอมเนาะครับเนาะเออเพราะ
จ้า เฮาบ่เฮาบ่ให้หน่อหอมเละนะพ่อเนาะ
อืมเพราะว่าหอมตัวนี้
เอาหอมให้มันพอกรอบๆมันสิได้หวานๆ
เออเพิ่นสิหวานตัวหอมตัวนี้
นี่คนให้มันเข้ากันจักหน่อยเติมสีสัน
ก็ ใส่เลือดจักหน่อยเนาะ
ความ จับมันนัวได้จ้ะใส่เลือด
ครับผม
มันสิออกนัวออกมันจ้ะ
เพื่อที่ ออกมันๆ
โอ้เป็นตาแซ่บแท้เนาะแล้วเฮาก็มาซิมโอ้โหหวานแซ่บ
สวัสดีครับผมมาพ้อกันอีกแล้วครับผม
สวัสดีจ้า <laughs> ได้เว
ยามค่ำๆยามแลงหาแต่แนวกินนี่พี่น้องเออ
เวลาเก่าที่
ครับผม
ที่เก่าเวลาเดิมมาสั่นว่า
มื้อนี้พอดีได้ได้ดอกหอมมาครับผม
<laughs> จ้ะ
อยู่ร้านก็มีเมนูนี้ด้วยครับผม
จ้ะ
ที่อ่อมใส่เสืออ่อมใส่หยังก็ได้ครับผม
แม่น
หวานจ่วยๆด้วยดอกหอมอืม
ออมใส่หมูก็ได้จ้ะ
ครับผม
หมูก็มีแล้วจ้ะ
เอ่อ
เมนเมนูหมูนี่ได้ทุกอย่างที่พี่น้อง
พี่น้องคงที่เคยเจออยู่เนาะดอกหอมสมัยแต่กี้นี่ครับผม
จ้ะ แม่นจ้ะ
คิดถึงตะกี้เด้อโอ้ยดอกหอมเป็นกะละมัง
เหงาโลดพ่อ
ไอ้เนื้อมีนิดเดียวมื้อนี้เฮ็ดแบบจุใจแล้วครับผมเอาเสือเอาใส่มาใส่นำกันหลายๆหอมนิดเดียวนี่
จ้ะ ตายายหิวข้าวมาจัดการเดี๋ยวอืม สดนอนๆพอได้เหงื่อฟาดออกจักหน่อย แก้เมื่อย
ครับ โอ้โห
อืม มันนัวดีเด้อล่ะพ่อจำน้ำนี่ก็ นัว เฮ็ดแจ่วให้พร้อม
มันหวานครับผม
จ้ะ
เพราะว่า ดอกหอมเนี่ย หัวหอมเหมือนกันหวาน แต่เขามาใส่ใส่พร้อม มาใส่ใส่มาใส่นี่พร้อมแห้งหวานไปอีก มาใส่เลือดเพิ่มเข้าไปอีกก็เลยมันมันเลือดพร้อม
อืม
อืม ลองให้กินลองเบิ่งครับผม มื้อนี้ก็อยู่ข้างถนนจังหน่อยครับผมเสียงอาจจะดังจังหน่อยเด้อ
นึกนึกว่ารถสิห่างไปแล้วเลอะหลังห้าโมงก็ยัง หลายเทื่อก็เก่าอยู่ โอ้ แซ่บดี อืม ทั้งสดทั้งจำน้ำ เข้าท่าดีอยู่
อันคนบ่มักเหนียว เป็นเนื้อเสือนี่ก็ เปลี่ยนเป็นเนื้อสันเลยครับผมเป็นอีกแบบนึง
จ้ะ เนื้อสันหรือหางลำนี่ก็ได้จ้ะ มันสินุ่ม แต่ยายน้องในห้อยกินได้ทุกสไตล์
เตะเข้าโกอย่างเดียว
โอ้น้ำมันนัวดีพ่อ
ต่อไปจะเพิ่มสีสันเข้าไปก็ เพิ่มวุ้นซอกวุ้นเส้นใส่ก็ได้ครับผมอืมคนมักอืมมักแบบ อ่าจากได้มีวุ้นซอกวุ้นเส้นใส่ก็จัดไป
สดน้ำเต็มซองดอก
จริงๆเฮาบ่ต้องเฮ็ดขมก็ได้ครับผม อืม
ถ้าใส่ดอกหอมนี่
อืม
บ่ต้องเอาขมพอ
แม่น
มันสิเข้ากันกว่า
เฮาสิเน้นความหวานของดอกหอมนะ
จ้ะกับเนื้อ
อืม
กับเลือด
มันสิกลมกล่อมของมันเองดอก อืม สำหรับนมของหอมนั่นน่ะนึ่งใส่ปลาก็ได้ แซ่บ
อืม โอ้ สดบ่อยากวางมือ
อืม ใส่นี่จะออกขมๆน้อยๆ
มันมีมันมีขมอำลำน้อยหนึ่งอยู่ในใส่แล้วนะพ่อเนาะ ใส่ก้อยกระแสบ ใส่อ่อน อืมแห้ง
อืมดอกหอมเลย อุ้ยอร่อย
น้ำมันสุดยอด
ตะกี้กับข้าวกับน้ำคนอีสานเฮานี่มีอยู่อย่างเดียว คันกับข้าวอะ มื้อเที่ยงก็กินอย่างเดียว มี
ปนก็คือปนอย่างเดียวบ่พ่อ
อืมแม่น สมัยตะกี้ก็ว่า มันมันเลยแซ่บเลยนัว มันสิบ่มีอย่างอื่นแทรก
ลูกเป็นสิบ
อืม
พ่อแม่อีกสองเป็น เป็นโลหนึ่งพอดี <laughs> ปนตัวเดียว แซ่บหลายจนลืมบ่ได้อะ ข้าวหาดอกหอม อืม
นี่แหละครับผม เฮ็ดแนวกินจังซี่แหละครับผมดัดแปลงเอาถ้ามีหยังวัตถุดิบอยู่ในบ้านเฮาก็ดัดแปลงเอา มีเนื้อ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 นี่เฮาก็มาเฮ็ดเอาซื้อผักนิดๆหน่อยๆมาเครื่องปรุงเฮามีแล้วเฮาก็จัดไป
อ่อมใส่ไก่ก็แซ่บนะพ่อเนาะ
อืม
อืม
คันเฮาเฮ็ดเป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆเฮาก็สามารถมา balance ใน เฮ็ดให้เกิดความแซ่บความนัวได้
จ้ะ
มีไก่ก็เฮ็ดแบบเดียวกันแหละครับผมเฮ็ดแบบเดียวกันเลยอืม ไก่ก็มีไก่เฮ็ดแบบเดียวกันเลย
แต่ไก่มันบ่ได้ใส่เลือด
อืม สดร้อนๆนี่เหงื่อแตกเลยพี่น้อง
ข้างหลังเปียกหมดเสือหลังเสือเปียกหมด <laughs> ขาบเช้าขาบเที่ยงขาบแลงป้อมอยู่น้ำกัน มันก็เลยแซ่บ
เอาล่ะครับผมเฮ็ดให้ลูกหลานเบิ่งครับผม
อืม
รับรองว่าแซ่บแน่นอน เทคนิคนิดๆหน่อยๆมาฝากกันครับผมสำหรับ ออมใส่บวกเสือแล้วก็
จ้ะ
ใส่ ดอกผักกาดครับผมเออโอ้ดอกดอกหอมเริ่มเลย
ดอกหอม ดอกหอม <laughs>
มันติด อันผักกวางตุ้ง
ว่า
อืม เอาละครับผมสำหรับมื้อนี้ก็แซ่บคือเก่าแล้วครับผม
เมนูนี้ใครอยากสั่งได้เลยจ้ะ
ครับผม
ยายน้องจัดให้ได้ทุกอย่างจ้ะ
สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านนะครับเด้อสวัสดีครับ